กรรมะมีสามคือกายกรรม สอง วจีกรรม สาม มโนกรรม กรรม หมายถึงหมายถึงกิริยาที่ทำหรือ ความจงใจที่จะกระทำของบุคคล เป็นคำกลางๆ จะรู้ว่า เป็นการกระทำดีหรือชั่ว ก็ต้องดูที่เจตนาเป็นเหตุทำกรรมนั้นว่าเป็นสุจริต การทำดีหรือทุจริตการทำชั่ว จะตามกิริยาที่ทำได้สามอย่างคือหนึ่งกายกรรม หมายถึงการ ทำทางกาย แบ่งเป็นการทำดีสามอย่างคือ เว้นการฆ่าสัตว์ เว้นการลักทรัพย์ และ เว้นการประพฤติผิดล่วงประเพณี ในคู่ครองของผู้อื่น การทำชั่วสามอย่างคือชอบฆ่าสัตว์ ชอบลักขโมย และชอบล่วงละเมิดประเพณีคู่ของของผู้อื่น สอง วจีกรรม หมายถึงการพูดทางวาจา แบ่งเป็นการพูดดีสี่อย่างคือเว้นการพูดโกหก เว้นการพูด ส่อเสียด เว้นการพูด คำหยาบคาย และ เว้นการพูด ที่ไม่เป็นประโยชน์ การพูดชั่วสี่อย่างคือชอบพูดโกหก ชอบพูด ส่อเสียด ชอบพูดคำหยาบ และชอบพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้สาระ สาม มโนกรรม หมายถึงการคิดด้วยใจ แบ่งเป็นการคิดดีสามอย่างคือ สังวร ระวัง ไม่ให้คิดแพงแรง อยากได้ของเขา เกิดขึ้น สังวร ระวัง ไม่ให้คิดปองร้ายเขาเกิดขึ้น และมีความคิดเห็นถูกต้อง ตามความเป็นจริง การคิดชั่วสามอย่างคือ คิดเพ่งเล็งอยากได้ของเขา คิดปองร้ายเขา และมีความเห็นผิด มีความเห็นผิดจากความเป็นจริง ทวารสามคือ หนึ่ง กายทวาร สอง วจีทวาร สาม มโนทวาร ทวารหมายถึงช่องทางหรือทางเข้า ทางผ่านหรือประตู เป็นประตูทางเข้าหรือช่องทางแห่งกรรมทั้งสามนั้น มีสามอย่างคือ หนึ่ง กายทวาร ทวารคือกาย หมายถึงประตูหรือช่องทางแห่ง หรือช่องทางแห่ง แห่งกรรมทางกายสาม ทั้งที่เป็นส่วนสุจริตและทุจริต กายกรรมนี้เมื่อทำเองเป็นกายทวาร หากสั่งให้เขาทำเป็นวจีทวาร สอง วจีทวาร หมายถึงคือวาจา ประตูหรือช่องทางแห่งกรรมทางวาจา สี่ ทางนี้เป็นส่วนสุจริตและทุจริต วจีกรรมนี้เมื่อพูดออกจากปากทางที่เป็นส่วนสุจริตและทุจริต เป็นวจีทวาร หากแสดงออกทางกิริยาท่าทาง เช่น พยักหน้ารับ ส่ายหน้าปฏิเสธ หรือเขียนเป็นหนังสือเป็นต้น เป็นกายทวาร สาม มโนทวาร ทวารคือใจ หมายถึงประตูหรือช่อง หรือช่องทางแห่ง แห่งกรรมทางใจสี่ ทั้งที่เป็นส่วนสุจริตและทุจริต มโนกรรมนี้ย่อมเป็นได้ทั้งสามทวาร คือเมื่อคิดแล้ว เอามือ เอ่อ เอามือลูบคลำสิ่งที่อยากได้ แต่ไม่ได้คิดลักเอาไป เป็นกายทวาร หากบุมรำพันทางวาจาว่า ทำอย่างไร ทำ ทำอย่างไรหนอ ถึงจะได้สิ่งนั้นมาเป็นของตน เป็นวาจาทวาร ถ้าเป็นแต่นึกคิดในใจก็เป็นมโนทวาร